7 สิ่งที่ผู้หญิงทำแล้วผู้ชายหลงรัก อย่างถอนตัวไม่ขึ้น คุณเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมผู้หญิงบางคนไม่ได้สวยที่สุด ไม่ได้ทำงานเก่งที่สุด ไม่ได้แสดงท่าทางอยากได้หรือ มีทีท่าว่าสนใจในตัวผู้ชายเลย ตรงกันข้ามพวกเธอดูไม่แยแสผู้ชายที่เข้ามาจีบด้วยซ้ำ แต่กลับดึงดูดผู้ชายที่จริงจังและพร้อมจะสร้างอนาคตด้วยได้เสมอ คำตอบไม่ใช่เพราะเธอโชคดีหรอกนะครับ หรือเพราะบุญวาสนาแต่มันคือ คุณสมบัติภายใน ที่ผู้ชายที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ หรือ EQ สูงมองทะลุออกต่างหากล่ะ ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมครับ ผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง นี่คือความลับที่ทำให้ผู้ชายหลายๆ คนตกหลุมรักผู้หญิงที่มีลักษณะ7อย่างนี้อย่างถอนตัวไม่ได้ หากพวกเธอมีสิ่งเหล่านี้ครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแอดมินนั่งดื่มกาแฟกับเพื่อนคนหนึ่ง เธอกำลังระบายอารมณ์ถึงหายนะครั้งล่าสุดในการเดทของเธอ เธอเล่าว่าผู้ชายที่เธอออกเดทด้วยเขาดูสมบูรณ์แบบเลยนะ เธอพูดพลางก็คนแก้วกาแฟลาเต้แรงกว่าปกติ งานก็ดีหน้าตาก็ดีพูดจาก็ดูโอเคดูเหมือนเขาสนใจเธอมากๆเลย แต่มีอะไรบางอย่างที่ฉันรับรู้สึกถึงความไม่ใช่ ครับเธอเล่าว่าเขาคนนั้นตอนจีบกันใหม่ๆ ก็ทำเหมือนรักมากเลยล่ะ ในช่วง2 สัปดาห์แรกแต่พอเธอแสดงถึงความต้องการที่แท้จริง ของเธอที่มีต่อเขาออกไปเท่านั้นแหละ เขาก็หายไปเฉยๆ ขอเสริมสักหน่อยนะครับ เวลาที่ผู้หญิงแสดงออกถึงความต้องการที่แท้จริง กับผู้ชายในความสัมพันธ์ช่วงไม่ถึง2 เดือนแล้วผู้ชายหายไปเลยปัญหามักจะอยู่ตรงนี้ครับ 1. ความต้องการ ความชัดเจน Define the relationship ผู้หญิงอาจเริ่มถามว่า เราเป็นอะไรกันแน่ คุณจริงจังกับฉันแค่ไหน สำหรับผู้หญิงนี่คือการหาความมั่นคง แต่สำหรับผู้ชายบางคนมันคือแรงกดดันที่เขายังไม่พร้อมจะรับผิดชอบ เลยเลือก เงียบหาย แทนที่จะตอบตรงๆ 2. ความต้องการ เวลาและความใส่ใจ ผู้หญิงอาจพูดว่าอยากเจอกันบ่อยขึ้น อยากให้เขามีเวลาให้หรืออยากให้การสื่อสารต่อเนื่องมากขึ้น ผู้ชายบางคนจะตีความว่า เธอต้องการมากเกินไป หรือรู้สึกถูกควบคุม เลยถอยออกไปเพื่อรักษาอิสระของตัวเอง 3. ความต้องการ ความซื่อสัตย์และความโปร่งใส ผู้หญิงอาจบอกตรงๆว่าไม่อยากให้เขาไปคุยกับคนอื่น ไม่อยากให้ความสัมพันธ์มีความลับ ผู้ชายที่ยังไม่ได้จริงจังหรือยังเผื่อเลือก จะรู้ทันทีว่าไปต่อไม่ได้ ทางออกที่ง่ายที่สุดของเขาคือ หายไป 4. ความต้องการ การพัฒนาไปข้างหน้า ผู้หญิงอาจเริ่มพูดถึงอนาคตเช่นวางแผนทริปด้วยกันแนะนำเพื่อนหรือครอบครัวให้รู้จัก สำหรับผู้ชายที่ยังมองว่าแค่คุยเล่นๆนี่คือสัญญาณอันตรายที่เขาไม่อยากผูกมัด เขาจึงเลือกตัดบทตั้งแต่เนิ่นๆ ว่าทำไมผู้ชายหายไปเมื่อคุณสาวๆเริ่มจริงจัง ในวงเล็บเกินไป แอดมินก็ได้แต่พยักหน้าอึมๆรับทันทีอย่างเข้าใจเพื่อนนะครับ เพราะจริงๆแล้วเราหลายคนเคยผ่านเหตุการณ์แบบนั้นกันมาบ้างแล้วพวกสาวๆเราถูกดึงดูดด้วยคำพูดสวยหรู แต่ขาดความลึกซึ้งทางอารมณ์ที่จะสร้างสายสัมพันธ์จริงจัง ผมก็อดคิดถึงเรื่องนี้ไม่ได้ และผมอยากบอกคุณผู้หญิง ว่าเราจะดึงดูดผู้ชายที่พร้อมสำหรับการมีคู่รักในความสัมพันธ์จริงๆได้ยังไง แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงดูน่าดึงดูดในสายตาของผู้ชายที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ ไม่ใช่ผู้ชายที่ยังสับสนหรือเล่นเกม หรือเป็นเด็กที่ยังไม่เติบโตทางด้านวุฒิภาวะ แต่เป็นผู้ชายที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร คำตอบที่ผมจะบอกนั้นไม่ใช่สิ่งที่คำแนะนำการเดททั่วไปบอกไว้หรอกนะครับ ไม่มีเคล็ดลับอะไรที่ยาก แต่มันคือ นี่คือ 7 คุณสมบัติที่ทำให้ผู้ชายที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ถูกดึงดูดเข้าหาเหมือนดังต้องมนต์ข้อที่ 1. ผู้หญิงคนนั้นเธอรู้คุณค่าของตัวเองโดยไม่ต้องการการยืนยันตลอดเวลา 2. เธอสื่อสารตรงไปตรงมาโดยไม่เล่นเกม 3. เธอมีชีวิตและความหลงใหลของตัวเอง 4. เธอจัดการความขัดแย้งอย่างมีวุฒิภาวะ 5. เธอแสดงความเห็นอกเห็นใจและเมตตาอย่างแท้จริง 6. เธอสบายใจกับการเปราะบางทางอารมณ์ ในวงเล็บกล้าที่จะเปิดใจอย่างแท้จริง 7. รับผิดชอบต่ออารมณ์ของตัวเอง มาฟังความหมายของแต่ละข้อกันนะครับ 1. ผู้หญิงที่รู้คุณค่าของตัวเองโดยไม่ต้องการการยืนยันตลอดเวลา ผู้ชายที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์จะถูกดึงดูดด้วยความมั่นใจที่สงบนิ่งในตัวผู้หญิง ไม่ใช่ความหยิ่งไม่ใช่การเสแสร้งแต่มันคือการไม่ต้องการให้เขาส่งข้อความทุกชั่วโมงเพื่อความมั่นใจ ไม่ต้องเรียกร้องคำชมหรือสร้างดราม่าเพื่อลองใจ เมื่อคุณรู้คุณค่าของตัวเองคุณจะหยุดพยายามพิสูจน์ให้ใครเห็น คุณจะเลือกอย่างมีสติว่าใครคู่ควรกับเวลาและพลังงานของคุณ และกล้าที่จะพูดเมื่อมีสิ่งที่ไม่ตรงกับมาตรฐาน โดยไม่ใช่จากความไม่มั่นคงแต่จากความเคารพในตัวเอง ผู้ชายที่ผ่านการทำงานกับตัวเองมาแล้วว่าจะสัมผัสสิ่งนี้ได้ทันที ผู้ชายที่มีวุฒิภาวะจะรู้สึกได้ทันทีว่า ผู้หญิงที่มั่นใจในคุณค่าของตัวเองนั้นแตกต่าง เธอไม่ต้องการให้เขาส่งข้อความมาทุกชั่วโมงเพื่อความมั่นใจ ไม่ต้องสร้างดราม่าเพื่อทดสอบว่าเขายังสนใจอยู่หรือเปล่า ตัวอย่าง ลิซ่าเธอเป็นผู้หญิงที่มีความชัดเจนกับสิ่งที่เธอต้องการ วันหนึ่งเธอออกเดทกับผู้ชายคนหนึ่งที่มักเลื่อนนัดบ่อยๆ ครั้งแรกเธอโอเคนะเขาอาจจะติดธุระจริงๆ แต่พอครั้งที่สองเธอไม่ได้งอนเงียบหรือเล่นเกม แต่พูดตรงๆว่า ฉันให้ความสำคัญกับคนที่รักษาเวลา และเคารพกัน แล้วเลือกเดินออกมาอย่างมีศักดิ์ศรี 2. สื่อสารตรงไปตรงมาโดยไม่เล่นเกม ไม่มีอะไรที่ดูน่าเคารพมากไปกว่าผู้หญิงที่พูดในสิ่งที่หมายความตามนั้น ไม่มีแอบซ่อนเจตนา ไม่มีการให้เขาต้องตีความเอาเอง ไม่มีการประชดเวลามีปัญหา มีงานวิจัยในสหรัฐอเมริกายังยืนยันด้วยว่า การสื่อสารเปิดเผย คือหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่สุดของความสัมพันธ์ที่ดี เมื่อ เธอเลือกบอกเขาตรงๆ เมื่อรู้สึกห่างเหินแทนที่จะเงียบแล้วรอให้เขาเดาหรือถ้าแผนเปลี่ยนแปลงเธอก็กล้าพูดไม่ใช่เก็บกดแล้วโกรธในใจเหมือนผู้หญิงทั่วไปมักทำ ความตรงไปตรงมานี้สร้างความปลอดภัยทางอารมณ์ในความสัมพันธ์ผู้ชายที่มีวุฒิภาวะเขาเคยเจ็บปวดจากคู่รักที่พูดอย่างแต่หมายความอีกอย่างมาแล้ว พวกเขาจึงเห็นค่าของความชัดเจนมากกว่าการเล่นเกมหลอกกัน ไม่มีอะไรน่าดึงดูดเท่าผู้หญิงที่พูดในสิ่งที่หมายความตามนั้น ตัวอย่าง ซาร่าเธอรู้สึกไม่สบายใจที่แฟนทำงานจนลืมใช้เวลากับเธอ เธอไม่ได้เงียบหายหรือโพสต์ประชด แต่พูดตรงๆว่า ฉันคิดถึงเธออยากให้เรามีเวลาอยู่ด้วยกันมากกว่านี้ ซึ่งทำให้ปัญหานั้นแก้ไขได้แทนที่จะสะสมจนระเบิดอารมณ์ใส่กัน 3. เธอมีชีวิตและความหลงใหลของตัวเอง นี่คือเรื่องใหญ่นะครับ เธอไม่เล่นหายตัวไปเมื่อเริ่มคบใคร เธอไม่ทิ้งเพื่อนฝูงแต่ เธอมีความสนใจมิตรภาพของเพื่อนๆและมีเป้าหมายของตัวเองอยู่แล้ว ก่อนที่จะมาเจอเขาเสียอีกไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะที่เธอรัก กลุ่มเดินป่าทุกสัปดาห์หรือความก้าวหน้าในอาชีพที่ทำให้เธอตื่นเต้นเสมอ ไม่ใช่การทำตามกลยุทธ์เดทใดได้แต่เพราะเธอรู้ว่าความสัมพันธ์ที่เติมเต็มคือสิ่งที่เสริมชีวิตที่เธอมีดีอยู่แล้วไม่ใช่การที่เข้ามาเติมช่องว่าง ผู้ชายที่มีวุฒิภาวะอยากได้ คู่ชีวิต ไม่ใช่ โปรเจกต์ หมายถึงผู้ชายที่มีวุฒิภาวะอยากมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงที่มีตัวตนและชีวิตของตัวเอง เธอไม่ได้ทิ้งชีวิตตัวเองเพื่อความรัก ตัวอย่าง เมแกนเธอรักการทำเซรามิกและมีเวิร์กช็อปทุกวันเสาร์ ถึงแม้เธอจะคบใครเธอก็ยังไปทำเหมือนเดิมเพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้เธอมีความสุข ผู้ชายที่มีวุฒิภาวะจะมองเห็นว่าเธอเลือกเขาเพราะอยากอยู่ด้วย ไม่ใช่เพราะต้องการจับเขา 4. เธอจัดการความขัดแย้งอย่างมีวุฒิภาวะ เวลามีปัญหาเธอไม่ปิดใจไม่ระเบิดอารมณ์หรือหายไปเป็นวันๆแต่เธอเลือกที่จะนิ่งและแก้ไขอย่างเป็นผู้ใหญ่ เธอสามารถถกเถียงโดยใช้เหตุผลไม่ทำให้ทุกความขัดแย้งกลายเป็นวิกฤตของความสัมพันธ์ เธอฟังเพื่อเข้าใจถึงปัญหาและเมื่อเธอเป็นฝ่ายผิดก็ยอมรับโดยไม่โยนความผิดให้เขา ผู้ชายเหล่านี้เคยผ่านความสัมพันธ์ที่เมื่อทะเลาะกันทีไร กลายเป็นสงครามหรือเจอการถูกลงโทษด้วยการเงียบเฉยชา มาแล้วการได้พบผู้หญิงที่จัดการความขัดแย้งอย่างสงบและหาทางแก้ปัญหา แทนที่จะหาคนชนะ นั่นคือสิ่งที่สร้างความปลอดภัยทางใจอย่างลึกซึ้ง เธอไม่ทำให้การทะเลาะเล็กๆกลายเป็นสงครามโลก ตัวอย่าง วันหนึ่งคู่ของเฮเลนเผลอลืมวันครบรอบแต่แทนที่เธอจะโกรธเงียบเป็นอาทิตย์เธอพูดออกมาตรงๆว่า ฉันรู้สึกผิดหวังเพราะมันเป็นวันสำคัญของเรา แล้วเปิดโอกาสให้เขาอธิบายและแก้ไข นี่แหละคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางอารมณ์ให้กับผู้ชาย 5. แสดงความเห็นอกเห็นใจและเมตตาอย่างแท้จริง เมื่อเขาเครียดกับงานเธอไม่ได้รีบหรือจุดไฟให้เป็นเรื่องของตัวเอง แต่เธอสร้างพื้นที่ให้เขาได้รู้สึก โดยไม่พยายามแก้หรือเปลี่ยนเขาอย่างที่เบรนบราวน์กล่าวไว้ว่า หัวใจของความเมตตาคือการยอมรับ ยิ่งเรายอมรับตัวเองและผู้อื่นได้มากเท่าไหร่ เรายิ่งมีเมตตาได้มากเท่านั้น สิ่งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในความสัมพันธ์ เธอแสดงออกในชีวิตประจำวัน วิธีที่เธอพูดกับพนักงานเสิร์ฟ วิธีที่เธอกล่าวถึงแฟนเก่าหรือการตอบสนองเมื่อใครสักคนทำผิดพลาด มันทำให้เขามั่นใจว่า เวลาที่เขาอ่อนแอ เธอจะมอบความเมตตาแบบเดียวกันให้กับเขา ผู้ชายที่โตแล้วดูออกทันทีว่าเธอเป็นคนใจดีจริงหรือแค่เสแสร้ง ตัวอย่าง เคทออกไปทานข้าวกับแฟนและเพื่อนๆ เวลาที่พนักงานเสิร์ฟอาหารผิดแทนที่จะตำหนิเธอยิ้มแล้วพูดว่า ไม่เป็นไรค่ะอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ สิ่งเล็กๆ แบบนี้ทำให้ผู้ชายเห็นว่าเวลาที่เขาผิดพลาดเธอก็จะมอบความเมตตาแบบเดียวกันให้ 6. วางใจได้แม้ มีความเปราะบางทางอารมณ์ เธอไม่สวมหน้ากากเพื่อเรียกร้องความสนใจของเขา ถ้าวันไหนเธอหนักหนาทางอารมณ์ เธอก็สามารถเล่าให้เขาฟังได้ โดยไม่ทุ่มภาระอารมณ์ทั้งหมดให้เขา เธอกล้าที่จะยอมรับเมื่อไม่รู้บางอย่าง หรือยอมรับว่าตัวเองทำผิด ความใกล้ชิดที่แท้จริงเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรากล้าที่จะลดกำแพงลง นั่นคือการที่เธอไม่กลัวที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริง 1. กล้าที่จะเปิดใจอย่างแท้จริง 2. ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง 3. ไม่กลัวที่จะแสดงด้านอ่อนแอ 4. เปิดเผยตัวตนโดยไม่ต้องเสแสร้ง 5. จริงใจทั้งในวันที่เข้มแข็งและวันที่อ่อนแอ ตัวอย่าง โซเฟียเพิ่งเจองานที่ทำให้เหนื่อย เธอกล้าบอกกับแฟนว่า วันนี้ฉันรู้สึกไม่ไหวเลยขอแค่เธอกอดฉันหน่อยก็พอ แทนที่จะเก็บทุกอย่างไว้แล้วระเบิดออกมา การยอมเปิดเผยความเปราะบางเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้คือสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ลึกซึ้ง 7. รับผิดชอบต่ออารมณ์ของตัวเอง สุดท้ายเธอไม่โทษเขาสำหรับอารมณ์ของตัวเอง และไม่คาดหวังให้เขาเป็นคนจัดการความรู้สึกแทน ถ้าเธอกังวลกับเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ เธอก็ไม่โยนความเครียดนั้นใส่เขา เธอรู้จักแบ่งแยกระหว่าง การแบ่งปันอารมณ์ กับการทำให้อีกฝ่ายรับผิดชอบต่ออารมณ์ของเธอ แน่นอนว่าเธอยังสามารถขอการเห็นอกเห็นใจได้ แต่ก็เข้าใจว่าความสุขและความสงบของตัวเอง คือหน้าที่ที่เธอต้องดูแล เช่นเดียวกับที่เขาต้องดูแลของตัวเอง สิ่งนี้ทำให้เกิดพื้นที่แห่งความเป็นหุ้นส่วนจริงๆ แทนที่จะเป็นความสัมพันธ์แบบพึ่งพาเกินไป เธอเข้าใจว่าความสุขและความสงบคือหน้าที่ของเธอเอง ตัวอย่าง วันหนึ่งเอมิลี่เครียดเรื่องงาน แต่แทนที่จะพาลใส่แฟนเธอบอกเขาตรงๆว่า วันนี้งานฉันหนักมากอาจจะอารมณ์ไม่ดีแต่ไม่เกี่ยวกับเธอ นี่คือการแยกแยะระหว่างการแชร์ความรู้สึก กับการโยนความรับผิดชอบไปให้เขา บทสรุป คุณสมบัติเหล่านี้ไม่ใช่ checklist ที่ต้องทำเพื่อให้ได้ผู้ชายที่ดี และไม่ใช่การแสดงแต่คือผลลัพธ์จากการทำงานกับตัวเอง และการเป็นคนที่คุณเองก็อยากคบด้วย สิ่งที่สวยงามในการดึงดูดผู้ชายที่มีวุฒิภาวะคือ คุณเองก็จะเติบโตไปพร้อมกันคุณจะหยุดยอมรับความสัมพันธ์ที่ตื้นเขินและเต็มไปด้วยดราม่า เพราะคุณได้ก้าวข้ามมันมาแล้ว คำถามจึงไม่ใช่ว่า คุณจะสร้างคุณสมบัติเหล่านี้ได้ไหม เพราะคำตอบคือทำได้แน่นอน คุณพร้อมหรือยังที่จะทำงานกับตัวเองเพื่อเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนี้ โดยไม่ขึ้นอยู่กับว่าใครจะเข้ามาในชีวิตคุณ เพราะเมื่อถึงจุดนั้น คนที่ใช่มักจะปรากฏขึ้นเอง สุดท้ายนี้อยากให้เราลองถามตัวเองดูว่า เราอยากอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนกันแน่ อยากเป็นคนที่อดทนจนหมดตัวตน หรืออยากเป็นคนที่เลือกเองอย่างภาคภูมิใจ เพราะความรักที่แท้จริงมันไม่ใช่การอยู่รอดอย่างทนทนทุกข์ๆแต่มันคือการอยู่แล้วใจเรางดงามขึ้นต่างหากครับ ถ้าคุณชอบมุมมองแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Sunny Queen และมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ เพราะทุกเรื่องราวที่คุณเล่าอาจเป็นคำตอบให้ใครอีกหลายคนก็ได้